เน่นอนได้แล้วหนูง่วงแล้วทาอะไรอยู่นั่นแหละ
โอ้ยหนู หนูง่วงหนูก็นอนไปก่อนดีคะแหมไม่เห็นต้องรอเขาเลย
เขา นอนไม่ได้ เขาต้องมีตัวเองอยู่ข้างๆคอยกล่อมเขาให้เขานอนหนุนตักเขาถึงจะหลับมาเร็วมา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 หนุนตักหน่อยหนุนตักหน่อยโอ้ยหนุนตักเขารักหรอก
เวอร์ อ่าอ่าก็ได้ เดี๋ยวไปหน่อย
ไปเลย
โอ้
ขอขอ
ย
ขอนอนที่คนนี่
อะไรเนี่ยธง
คือ เมื่อคืนเขาไปดูหนังกับเฮียโชติมาหนังผีมันน่ากลัวมากเลยมันฆ่าทุกคนในนั้นเลยแล้วก็บอกว่าตอนจบอ่ะจะตามมาฆ่าคนที่ดูทุกคนด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่
กลัว
ธงจะบ้าหรือเปล่าฮะ นี่ผีเผลอมันไม่มีหรอกนะกลับไปนอนห้องไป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 
โอ้ยขอคืนเดียวเองนะขอนอนแค่คืนเดียวเอง
คือ คือพี่ไม่ได้นอนคนเดียวพี่เกรงใจพี่นุเขาว่า
พี่นุเขากลัวเมียจะตายพี่พูดคำเดียวเขาก็หงอแล้ว
เอ่อจะนอนได้หรือยังครับง่วงมากต้องการการพักผ่อนเพลียเพลียแล้วก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวแยกย้ายกันไปนอนกันไหมนอนกันเถอะ
น่ะเห็นไหมธงนี่คืนนี้คืนเดียวนะแกนอนกลับไปนอนห้องก่อนนะ
โหยนี่ พี่เนตรไล่เขาเหรอ จำได้ใช่ไหม ที่สัญญากับพ่อแม่ไว้ว่ายังไง จำได้หรือเปล่าไหนบอกจะดูแลเขาให้ดีที่สุดไงแต่นี่เห็นสามีดีกว่าน้องใช่ไหมเนี่ยไล่น้องไปเลยอ่ะขอนอนแค่เนี้ย เขาจะไปฟ้องพ่อแม่
ไอเดี๋ยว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 นี่ แกไม่ต้องมาใช้มุกนี้เลยนะ
ไม่ได้ใช้มุกเขาพูดจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด เอ่อถ้างั้นก็ นอนก็ได้
เฮ้ยเย้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรเล่า
ธงธงครับธงครับ
อืม
ได้โอเคพี่เนตรให้ธงนอนก็ได้นะครับแต่ว่าเตียงนี้เนี่ยมันเป็นเตียงของพี่นุกับพี่เนตรธงไปนอนตรงโซฟาสิครับไป
อืม เอ้า ทำไมอ่ะก็ คงโตมากับพี่เนตรมาตั้งแต่เด็กแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะ
อืมธงโตมากับพี่เนตรตั้งแต่เด็ก
อืม
แต่พี่นุไม่ได้โตมากับธงตั้งแต่เด็กครับ พี่นุไม่เคยนอนร่วมเตียงกับธงมาก่อนครับ แล้วพี่นุก็ไม่ไว้ใจธงด้วยครับคือธงกลัวผี
อืม
พี่นุก็กลัวธงครับ
ถ้าพี่ไม่กลัวธง พี่ก็ไปนอนโซฟาดิครับ เฮ้ยพี่อย่าลืมปิดไฟด้วยนะผมแสบตา
เฮ้ย ก็หลับแล้วนี่
นอนไม่ได้ไม่มีที่อะหนูหนูอย่าไปหน่อยได้ไหมอะ
นึกอะไรเหรอเอา เอา
พอดีเลยไอ้
เอา
อะไรเนี่ยโอ้ย
คู่รักชักศอกของเธอ
ล็อกประตูแล้วนะ
ล็อกแล้ว
พี่เนตพี่เนตเปิดประตูหน่อยครับพี่เนตเปิดประตูหน่อยครับ พี่เนต เปิดประตูหน่อย พี่เนต เปิดประตูหน่อยครับ
เงียบไว้เงียบไว้ เดี๋ยว พอ มันเคาะสักพักนะเดี๋ยวมันจะคิดว่าเราหลับแล้ว เออพอมันคิดว่าเราหลับแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเอง โอเคหลับไม่สนใจ เดี๋ยว
เงียบแล้วอะ เงียบไปแล้วจริงๆด้วยอะ
เออเออ เฮ้ยเอาให้แน่ใจก่อนเราต้องเงียบก่อน เดี๋ยวเอาให้มัน ไปชัวร์ๆให้มันไปไกลๆไปแล้วไปรับเลย
หนู หนู
อะไร
อย่าพลิกตัวแรงสินี่ เตียงมันสั่นเข้าใจไหมเดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอกนี่อะไรไม่นอนอ่ะ
ไม่ได้พลิกตัว โอ้ยอยู่มือเฉยนี่เอียงนิดเดียวเอง เดี๋ยว อยาก
เนี่ย
อยากให้พลิกตัวเหรอ อยากให้พลิกตัวแล้วให้มันกระดุกกระดิกอย่างนี้เหรอกระดุกกระดิก เนี่ยได้เดี๋ยวจัดให้เลยเอาเอาแบบพิเศษเลยนะเดี๋ยววันนี้เนี่ย แรก แร
อ้าว
ก
ผมก็นึกว่าหลับแล้วซะอีก
ทำไมเสียงหนูมันแปลกๆอ่ะ
ก็มันไม่ใช่เสียงนกไง
เสียงทงเอง
โอ้ย
อะไร
เฮ้ยเข้ามาได้ไงเนี่ย
เอาก็ผมเรียกพี่ตั้งนานอ่ะไม่มีใครผมก็นึกว่าหลับแล้วก็เลย เอากุญแจสำรองไขเข้ามา
มีกุญแจด้วยใครปั๊มให้แกเนี่ยกุญแจบ้านนี้เนี่ย
นี่ ทองทำไมไม่ไปนอนห้องแกเนี่ยหือ
โอ้ยก็เมื่อคืนผมไปดูหนังไอ้เฮียโชว์อีกแล้วหนังผีมันน่ากลัวนี่นะ
ไปดูหนังผีหนังผีน่ากลัวกลัวแล้วทำไมแกไม่รับผิดชอบตัวเองไม่
อืม
เออ
รู้จักเออไปดูแล้วก็แบบถ้าเจอผีก็ปิดตาหรือไม่ก็ต้องไม่ต้องดูเลยดูหนังสงครามหนังอะไรก็ได้ดูที่ไปดูเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมาเดือดร้อนคนอื่นอย่างเงี้ยดูดิ
พอเถอะพอเถอะ
เอาแล้วเราจะ
หลับแล้วเนี่ย
เอา อนามัยด้วยหลับง่ายด้วย เฮ้ย อืม
อย่าเสียงดังเดี๋ยวน้องตื่น
เอา เราจะเล่นพลิกตัวเราจะเล่นพลิกตัว ไม่ใช่กับแกธงกับพี่แกไม่ได้เล่นกับแก โอ้โหขนหน้าแข้งพันกันเลย
ไอ้นุ่ง